บทพอดคาสต์ กำเนิดพญานาค ตำนานผู้พิทักษ์บาดาลและโลกมนุษย์ ตอนที่ หก แสงธรรมเหนือบาดาล พญานาคกับการถือกำเนิดของพระพุทธเจ้า เมื่อโลกมนุษย์กำลังรอคอยการมาของพระผู้เป็นเจ้า ใต้พิภพก็กำลังเตรียมพร้อมต้อนรับแสงธรรมอันยิ่งใหญ่ บทบาทของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์กำลังจะถูกสถาปนาให้เป็นผู้ปกป้องสูงสุด เรื่องเล่าจากใจ ผจญภัยในพงศาวดาร สวัสดีครับ กลับมาสู่การผจญภัยอันเข้มข้นที่จะเชื่อมโยงตำนานเข้ากับพงศาวดารแห่งศาสนา ในช่องเรื่องเล่าจากใจ ผจญภัยในพงศาวดาร ห้าตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางร่วมกับพญานาค ตั้งแต่การกำเนิดที่โศกเศร้า การสร้างภุชงคนคร จนถึงการสถาปนากฎมหาธรรมอันเด็ดขาด เพื่อแลกกับสันติภาพกับเหล่าครุฑ ในวันนี้เราจะก้าวเข้าสู่ยุคที่สำคัญที่สุด นั่นคือยุคแห่งการถือกำเนิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การมาถึงของพระองค์ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่โลกมนุษย์เท่านั้น แต่ยังส่งผลสะเทือนไปถึงทุกภพภูมิ รวมถึงอาณาจักรบาดาล พญามุชลินนาคราช ผู้รับตำแหน่งผู้ตรวจการสูงสุด ได้รับคำพยากรณ์จากพระอนันตนาคราชว่า สักวันหนึ่งจะมีมหาบุรุษผู้ค้นพบความจริงของโลกจะเสด็จอุบัติขึ้น และเมื่อนั้นบทบาทของผู้พิทักษ์ของนาคจะสมบูรณ์อย่างแท้จริง นาคจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้รอคอยอย่างเฉยเมย พวกเขาเตรียมการอย่างลับๆ เพื่อทำหน้าที่ในการปกป้องและทนุบำรุงศาสนาที่จะถือกำเนิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เริ่มต้นจากการบำเพ็ญเพียรอย่างหนักหน่วงของนาคตระกูลต่างๆ การฝึกฝนเพื่อควบคุมกิเลสและพลังอำนาจที่รุนแรงของตนเอง การเตรียมความพร้อมของบาดาลเพื่อต้อนรับพระธรรมเริ่มต้นแล้วครับ เรามาดูกันว่าเหล่าพญานาคเตรียมตัวอย่างไรเพื่อการมาถึงของแสงธรรมเหนือบาดาล แม้จะได้รับภาระหนักในการตัดสินนาคผู้ทุศีลไปเป็นอาหารครุฑทุกวัน แต่พญามุชลินก็ไม่เคยละทิ้งการบำเพ็ญเพียร ท่านรู้ดีว่าพันธสัญญาระหว่างนาคกับครุฑเป็นเพียงการแก้ปัญหาชั่วคราว หนทางเดียวที่จะนำไปสู่สันติสุขที่ยั่งยืนคือการยึดมั่นในธรรมะ พญาอนันตนาคราช เสียงทุ้มนุ่มลึก มุชลิน เจ้าคือความหวังแห่งธรรมะของเผ่าพันธุ์เรา จงเฝ้าดูโลกเบื้องบนให้ดี เมื่อใดที่แสงแห่งปัญญาปรากฏขึ้น เมื่อนั้นจงอย่าลังเลที่จะก้าวเข้าไปในโลกมนุษย์ ภารกิจสำคัญที่สุดของเจ้าจะมาถึงในเวลานั้น พญามุชลินจึงใช้ฤทธิเดชของตนในการเชื่อมต่อจิตกับโลกมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ท่านเฝ้าสังเกตการความเปลี่ยนแปลงของสรรพชีวิต ความทุกข์ ความหลง และความโลภที่วนเวียนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ จนกระทั่งท่านสัมผัสได้ถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ และแสงสว่างแห่งเมตตาที่กำลังส่องประกายจากที่ไกล นั่นคือสัญญาณของการมาถึงของเจ้าชายสิทธัตถะ เหล่านาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ ซึ่งมีความสามารถในการแปลงกายและสังเกตการณ์ได้รับคำสั่งให้เฝ้าติดตามเหตุการณ์ในโลกมนุษย์อย่างใกล้ชิด พวกเขาปลอมตัวเป็นมนุษย์ชั้นสูง เป็นนักบวช หรือแม้แต่คนธรรมดา เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมหาบุรุษผู้นี้ นาคบริวาร ตระกูลฉัพพยาปุตตะ เสียงกระซิบอย่างตื่นเต้น ฝ่าบาท ข้าเห็นแล้ว ทารกผู้มีลักษณะมหาบุรุษทั้ง สามสิบสอง ประการ แสงสว่างจ้าไปทั่วพระวรกาย คำพยากรณ์เป็นจริงแล้ว พระองค์จะทรงเป็นผู้ตรัสรู้ในอนาคตอันใกล้นี้ แม้จะยังอยู่ในช่วงปฐมวัย แต่พญานาคก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในการปกป้อง และอำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าชายสิทธัตถะอย่างลับๆ ตามตำนานเล่าว่าในพิธีประสูติของพระองค์ มีสายน้ำทิพย์สองสายไหลลงมาชำระล้างพระวรกาย ซึ่งความเชื่อหนึ่งกล่าวว่า คือพลังแห่งสายน้ำที่เหล่าพญานาคผู้บริสุทธิ์เป็นผู้เสกสร้างขึ้นมาเพื่อถวายการบูชา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเจริญวัยและเริ่มออกแสวงหาความจริง เหล่านาคได้ช่วยในการเปิดเส้นทางและจัดเตรียมสถานที่สำหรับการบำเพ็ญเพียรในป่าหิมพานต์หรือตามริมแม่น้ำที่เงียบสงบ พวกเขาใช้ฤทธิเดชในการเสกสร้างสระน้ำและบรรเทาภัยอันตรายจากสัตว์ร้าย เพื่อให้มหาบุรุษได้บำเพ็ญอย่างสงบ นาคอาวุโส ตระกูลกันหาโกตมะ เสียงเคร่งขรึม ท่านทั้งหลายจงปกป้องอาณาบริเวณที่พระมหาบุรุษทรงประทับ อย่าให้สัตว์ร้ายใดกล้ำกราย นี่คือการบำเพ็ญเพียรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เราจะต้องไม่พลาดโอกาสในการถวายความอารักขาแก่พระองค์ การกระทำนี้ไม่ใช่แค่การแสดงความเคารพ แต่เป็นการลงทุนทางวิญญาณของเผ่าพันธุ์นาค พวกเขาเชื่อว่าการได้อุปถัมภ์ค้ำจุนมหาบุรุษนี้จะช่วยไถ่บาปให้แก่เผ่าพันธุ์ที่เคยมีความขัดแย้งและเต็มไปด้วยกิเลสในอดีตได้ พญามุชลินเฝ้าติดตามการบำเพ็ญทุกขั้นตอนด้วยความชื่นชมและศรัทธาที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ท่านเห็นความมุ่งมั่น ความเสียสละ และการต่อสู้กับกิเลสที่รุนแรงที่สุดของมหาบุรุษ ซึ่งเป็นสิ่งที่นาคต้องต่อสู้มาตลอดในชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินใจที่จะบำเพ็ญทุกกริยาอย่างหนักหน่วงและยาวนาน เหล่าพญานาคในบาดาลต่างส่งพลังแห่งความมุ่งมั่นและเมตตาจิตขึ้นไปสนับสนุนพระองค์ พวกเขารู้ดีว่าหากพระองค์ตรัสรู้จักรวาลจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เหล่านาคตระกูลวิรูปขะซึ่งเป็นตระกูลกษัตริย์ได้เตรียมของบูชาและรัตนชาติที่ดีที่สุดจากใต้บาดาลไว้รอถวายเมื่อพระพุทธองค์ทรงประกาศธรรมครั้งแรก ขณะที่นาคตระกูลเอราปถะก็ได้เตรียมพร้อมในการควบคุมสายน้ำทั้งหมดของโลกเพื่อให้สายน้ำอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์ที่สุดในวันแห่งการตรัสรู้ พญามุชลิน เสียงสงบแต่หนักแน่นเต็มไปด้วยศรัทธา จงเตรียมการให้พร้อม เวลานั้นใกล้มาถึงแล้ว เราจะต้องไม่ให้สิ่งใดมาขัดขวางการบรรลุธรรมของพระองค์ จงเฝ้าระวังภัยจากมารและเหล่าอธรรมที่อาจพยายามเข้ามาขัดขวาง การเตรียมการนี้เป็นการประกาศอย่างชัดเจนของเผ่าพันธุ์นาคว่า พวกเขาเลือกที่จะอยู่เคียงข้างธรรมะและความจริง พวกเขาเลือกที่จะใช้พลังอำนาจของตนเอง ในการปกป้องสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกนี้ นี่คือการวางรากฐานให้กับบทบาทที่โด่งดังที่สุดของพญานาค บทบาทที่ทุกคนรู้จักและศรัทธา การแผ่พังพานปกป้องพระพุทธองค์หลังการตรัสรู้ แต่ก่อนที่ฉากประวัติศาสตร์นั้นจะเกิดขึ้น เราต้องติดตามเหตุการณ์สำคัญที่สุดของโลกมนุษย์เสียก่อน นั่นคือการตรัสรู้ที่จะสั่นสะเทือนไปถึงบาดาล เรื่องราวในตอนนี้สอนเราว่าศรัทธาที่แท้จริงไม่เคยต้องการผลตอบแทน เหล่าพญานาคเลือกที่จะใช้พลังอำนาจทั้งหมดที่มี เพื่ออุปถัมภ์การมาของพระธรรม แม้ว่าพระธรรมนั้นจะสั่งสอนให้พวกเขาต้องควบคุมกิเลสของตนเองอย่างเคร่งครัดก็ตาม ในชีวิตของเราจงเรียนรู้ที่จะลงทุนในความดีงาม และสิ่งที่ถูกต้อง แม้สิ่งนั้นจะขัดต่อความสุขสบายส่วนตัวของเราก็ตาม เพราะการกระทำอันบริสุทธิ์ย่อมส่งผลสะท้อนอันยิ่งใหญ่ต่อโลกเสมอ โปรดติดตามในตอนหน้า ใต้ร่มมุจลินท์ เจ็ดวันอันศักดิ์สิทธิ์ และการอารักขาที่โลกจารึก ฉากที่ทำให้พญามุจลินกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่โด่งดังที่สุดในตำนาน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมตอนที่ เจ็ด ในครั้งถัดไปนะครับ บทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพญานาคกำลังจะถูกเปิดเผย สวัสดีครับ